ก่อนแม่ทําอาชีพทํแหนมขายจะทำหนมขายที่นี่มันก็เกิดการทําขึ้นมามันก็เกิดการเสียเร็วเสียง่ายแล้วแม่ก็ขาดทุนขาดทุนมาตลอดแม่ก็อดทนทําท,ทำจนทำจนมันก็ขาดทุนจนไม่รู้จะทำยังไงจ้ะ พอขาดทุนก็ขาดทุนเรื่อยมาก็พอดีมาปรึกษากับแฟนว่าเราจะทำยังไงดีว่าทีนี้พอดีแฟนนะ่ะอยู่อยู่ที่ทำโรงหมูเราก็เลยมาทําแคบหมูกันเธอไปบางเี้ก็เลยลองลองทาดีก็พอดีทําแล้วมันก็ขายดีอพอขายดีปั๊บก็มีพัฒนากรชุมชนตําบลบ,บ้านใหม่นะ่ะเขามามาอบรมประมาณยื่นโครงการเนี่ยแม่ก็เลยไปกู้ยืมเขามา เพื่อมาต่อยอดจ้ะมันมีประโยชน์ามากมาเราก็ได้มีอาชีพอันนี้เพื่อต่อแบบจนถึงชั่วลูกชั่วหลานแล้วก็คนในชุมชนเราก็มีรายได้อย่างผู้สูงอายุอย่างเงี้ยเกก็มีรายได้เสริมของเก จากที่เกดต้องมีเงินรัฐบาลมาช่วยเกดด้วยเด็กอันนี้เกดก็มีรายได้เพอะได้ซื้อกับข้าวซื้ออะไรของเกดทุกวันเกดก็ได้มีอาชีพของเกดจ้ะยังคงคก้า,ามฝันียม,มาใส่แคบหมูได้วันละสามร้อยก็ให้หลานเป็นโรงเรียนคนละยี่บาทรองค่ก็40่สิบบาทเหือนั้นเอาไว้สมบุญใหญ่เลยครอบครัว ากฝากถึงนะคะกลุ่มต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นของตำบลบ้านใหม่หรือเป็นอำเภอพึงเมืองทุกหมู่บ้านนะคะถ้าอยากจะต่อยอดสิ่งที่ดีๆนะคะ <ๆ S 1> ก็เงินตัวนี้เราได้มาจากบุญบาทสตรีหรือเงินของรัฐบาลนะคะถ้าเราจะยืมเงินตัวนี้เราสามารถยืมได้นะคะก็ยืมผ่านพัฒนากรนะคะของจังหวัดนครศรีมาเรานะคะถ้าพี่น้องอยากมีงานทํานะคะหรืออยากตั้งกลุมาชีพก็เชิญเลยนะคะดอกเบี้ยถูกมาก และขอขอบคุณนะคะรัฐบาลด้วยนะคะที่ให้สิ่งดีๆกับชุมชนเรานะคะเพื่อชุมชนเราจะได้มีงานทำนะคะไม่ตกงานต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ สร้างสารรคพลังสตีให้เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศขอบคุณค่ะเฮ้ hey!